สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม อยู่ที่บ้านปากห้วยนะครับ ตำบล วังธงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ ก็ วันนี้เดินทางมาในพื้นที่ของตำบลวังธงนะครับ มาเจอฝูงวัวอยู่ใกล้ๆ คลองชลประทานฝั่งทิศตะวันตกของจังหวัดแพร่นะครับ ก็เลย มาสอบถาม คนเลี้ยงนะครับ เป็นคุณแม่อายุผู้สูงอายุอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ได้สอบถามเบื้องต้นกับท่านขออนุญาตท่านถ่ายทำนะครับ ท่านบอกว่าวัวชุดนี้เป็นวัว เลี้ยงจ้างนะครับ วัวเลี้ยงจ้าง เจ้าของแท้จริงของวัวนี่อยู่ที่บ้านหนองกลาง ครับตำบลแม่ยมอำเภอเมืองแพร่นะครับ วัวชุดนี้ถ้าใครจำได้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับผมเคย ถ่ายไกลๆให้ท่านชมดูอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยว จะไปขอ ญาติพูดคุยนะครับคุณแม่ที่เลี้ยง วัวอยู่ในพื้นที่นี้นะครับโอ้โหตัวนี้เดินมาหานะครับ ไม่รู้ว่าดุหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเสียงลมนิดหน่อยครับ เป็นอยู่กลางทุ่งนะครับช่วงนี้เป็นช่วง จริงๆแล้วเป็นช่วงฤดูฝนนะครับแต่ช่วงนี้ที่ที่จังหวัดแพร่นะครับ เป็น ฝนขาดช่วงมา เกือบจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับตั้งแต่กลางเดือน มิถุนายนนะครับ ต้นต้นเดือนมิถุนาเลยครับ นี่ วัวสวยนะครับ คือเจ้าของวัวเขา เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะคัดวัวนะครับคัดวัว มาให้คนเลี้ยงนะครับ วัวทุกตัวสวยสวยงามนะครับ ท่านเลี้ยงจ้างแบ่งลูกนะครับ นี่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ตัวนี้ เป็นลูกผสมนะครับน่าจะเป็นแบงกัสนะครับ แต่ตอนนั้นได้พูดคุยกับเจ้าของเขาเขาบอกว่าเป็นเป็นสายบีฟด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบีฟสายไหนนะครับ นี่ บีฟดำนะครับ ผมเองก็ยังไม่เก่งเรื่องสายบีฟเท่าไหร่นะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ นี่ครับมาหาคุณแม่ครับ คุณแม่กำลังจะ เอาหญ้าหนามออก <laughs> ทางเหนือเรียกหนามปัญญอบนะครับ
ยายขี้หยอบ
แม่สวัสดีครับ
เจ้า
อืมแม่ขออนุญาตรบกวนเวลาแม่ครับแม่ชื่ออย่างก็ครับ
เอาจีแต่จีเล่น
ที่เล่นก็ได้ครับ
ตู้เจ้าตุลี
แม่ตุ๊ อ๋อแม่ตุ๊เนาะ
เจ้า
อ๋อแม่ตุ๊อายุต่อได้แล้วนี่
หกสิบแปด
โอ้หกสิบแปดแล้ว <laughs> ยังแข็งแรงอยู่เลยครับโอ้แม่ทั้งหมดนี่งัวกี่ตัวครับนี่
เก้าสอง
ถ้าสองตัวเป็นเป็นงัวเลี้ยงจ้างเนาะไหมเนาะ
เจ้า
อ๋อ แม่เลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วนี่
ใส่ได้สักสองปีสองปีปลายน่ะ
สองปีปลายครับอ๋อตอนถ้าสองตัวนี่
อ่า
เป็นตอนนี้เป็นงัวของคุณแม่กี่ตัวแล้วครับนี่
สอง
สองตัวอืม เป็นจะได้ของครับแม่เลี้ยงงัวจ้างนี่
ก็ดีด้วยจ้ะ
ดีอยู่กะเออเนาะ อ่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ของแม่กะ
มันเกิด ปัจจัยเจ้าเจ้าเขา
อ๋อเป็นพื้นที่เจ้า
เจ้า
ปีเท่าไรครับ
สามพันหก
ปีละสามพันหกอ๋อสามพันหกนี่ก็คือเป็น เป็นของแม่ออกเอง ไอ้กาเจ้ากาเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
กาเจ้าสามพันหกนี่เนาะแม่ออกเองเนาะอืมงัวแต่ละตัวนี่เป็นพันธุ์ดีข้างนั้นเนาะ
เจ้า
อ๋อเจ้าของเขาเอหางัวมาให้ดีๆข้างนั้นเลยเนาะแม่เนาะโชคดีนะ <laughs> งามครับผม
งามงามก็ เหมาะดี
อืมโชคดีครับที่ได้ได้งัวดีๆมาเลี้ยง
หัวผู้หัวปอ
ครับโอ้นี่นี่ นี่ครับ วัวที่ผมว่านะมันเป็นลูกผสมผมดูเป็นแบงกัสนะครับแต่เจ้าของเขาบอกว่ามีเลือดบีฟด้วยนะ มีเลือดบีฟด้วยครับหนาใหญ่ลึกนะครับความสูงนี่ <laughs> น่าจะได้ถึงร้อย ร้อยสี่สิบห้านะครับนี่ น่าเป็นแบงกัสนะครับผมมองเป็นแบงกัสนะแต่เจ้าของเขาว่าติดบีฟมานะครับ เจ้าของเขาเป็นคนบ้านหนองกลางนะครับ ท่านคัดเลือกวัวมาอย่างดีเลยนะครับโอ้โห
ไหน
นี่นี่ดูหน้าตานี่ครับโอ้โห
ไปไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะดุหรือเปล่านะครับถอยถอยหน่อยถอยหน่อยเขาห่วงตัวเมียนะครับ อืม อ๋อนี่คุณแม่ เอาหญ้าหนามออกนะครับหนามปะนอบ แม่ตุ๊กก็เลี้ยงงัว
กระตุกเจ้า
บตุกเนาะอ๋อคือมันเลี้ยง เลี้ยงสมัยใหม่เนาะ
เจ้า
เลี้ยงอยู่ในหัวใน
ในล้อมลวด
ล้อมลวดเนาะ
ลวดไฟ
นอกจากที่ปล่อยให้เขาเดินกินหญ้าจีแล้วแม่ได้หาอย่างมาเพิ่มเติมก่อนแม่
เสียงอัดของหญ้าเกียวของ
อืม
หลากมา
หญ้าเกี่ยวเกี่ยวจากตั้งนอกหรือว่ามีแป้งหญ้า
เจ้าตั้งนอกเจ้า
อ๋อ
หญ้าที่เขาวานไว้ตั้งนอกนะ
ครับ เนื้อที่เนื้อที่ติดเจ้านี่กี่ไร่นี่แม่
นี่จักใส่สัก สิบเงินสิบปลายเนี่ย
สิบกว่าไร่อ๋อฝั่งนี้ก็ใจใช่ป่ะแม่
เจ้าสองฟังแล้ว
อ๋อ สิบกว่าไร่ท่านผู้ชมโอ้คุ้มนะครับ ไร่ละสามร้อยกว่าบาท <laughs> ต่อปีด้วยนะ อย่างคุ้มนี่แม่นี้เป็นแม่ทำเขามา แม่ทำเขา โล้นธรรมชาติครับตัวนี้
มัน
อืมเป็นเนี่ยม้านห้อมอืม เลี้ยงอยู่ในหัวเราความชิด แล้วฟางอย่างนี้ก็คือแม่เป็นคนซื้อมา
เจ้าอัดเดี๋ยวเขานาเขาเนี่ย
อ๋อ อ๋อฟางจากในนาของเองตัวเอง
จ้างเขาอัด เจ้า เจ้า
อืมอืมก็
อัดกับขนมาใต้ใต้เลย
ครับก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเนาะ
เจ้า
ปีนี้กำลังจะได้เป็นของตัวเองอยู่
สองตัว
สองตัว เออแล้วตอนนี้มันมันแหมกี่ตัว
มานั่นแหนสี่
คาดว่าจะเกิดปีนี้แหมสี่ตัว
แรงได้บ่หัวนะ
<laughs> คาดว่านะครับ คาดว่าจะเกิดปีนี้สี่ตัว ถ้าสี่ตัวก็ ถ้าแบ่งก็ได้คนละสองตัว
อ่า
เออแสดงว่าปีนี้จะได้งัวอยู่สี่ตัวเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ เอ่อ ช่วง เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็นี่แหละ เป็นที่ดีที่สุดก็ เอ่อถ้าใครไม่มีทุนก็หา หาเลี้ยงจ้างนะครับจากคนที่เขามีวัวมีอะไรนะเหมือนคุณแม่ก็
นะ
ไปเอาวัวมาจากคนที่เขามีวัวมาแบ่งมานะครับ มาเลี้ยงจ้าง
ความจริงปอยมันลายพุ่นนะย่าจัดงามเนี่ยนี่ห้องมากินน้ำไหม
อ๋อ
เลยบ่ยอมไปอ่ะ
มันอยู่โฮมครับแม่ ช่วงนี้มันร้อนอากาศร้อน มันแรงแกครับ
อืม
ฝนมันขาดช่วงครับ
อืม
คือ ลมมันแห้ง มันปัดขึ้นเหนือไปเหียครับ ไปตกอยู่ในลาวในจีน
อืม
นะ เดี๋ยวถ้าลมเบากว่านี้ เดี๋ยวก็น่าจะมีฝนครับ เดี๋ยวน่าจะประมาณต้นต้นเดือนกรกฎา
เพราะว่ามันยังแรงแถวสิงหาเพิ่นโต
อ๋อ ประมาณกลางเดือนครับประมาณกลางกรกฎาเห็นกรมอุตุบอกว่านะ
ยังได้กินอ้อ น่ะ อ่า
ประมาณกลางกรกฎาน่าจะมีฝน แต่ปีนี้ฝนจะน้อยนะ
นั่นนะ
ครับ เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าจะมีพายุเข้าแค่สองลูกนะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นนะ ความกดอากาศฝนบ้านเฮาตัว
นี่ก็ต้อง
อืม ตัวนี้ก็ต้องเนาะ ตัวนี้เป็น เป็นไทยใหญ่นะครับ ไทยใหญ่แต่ตัวใหญ่มาก หน้าตาดีครับ ไทยใหญ่โครงสร้างดี หน้าตาเป็นไทยใหญ่นะครับ แต่โครงสร้างนี่เป็นบราหมันนี่ นี่ครับท่านผู้ชม ชุดนี้ท่านผสมได้ดีนะครับ โครงสร้างนี่เป็นบราหมันหมดแล้ว แต่หน้าออกจะ ออกมาทางไทยนิดนึงนะครับ แต่หลายตัวหลายตัวมากเลยครับที่เป็นบราหมัน นี่
มีสอบเล่น
มีมาเล่นด้วยครับ
ใส่เฮ็บใส่อย่างฮือ
เป็นวัวที่อยู่
ไหนไปน่ะ
อยู่คุ้นมือกินไม่ กินไม่ครับผม <laughs> นี่ ก็แหมบ่เกินสามปีเนาะไหมเนาะเอ้าถ้าสามปีนี่ได้แหมเต้าตัวไหมเนาะ
จ้ะ อืม
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ก่อนหน้านั้นแม่เคยเลี้ยงงัวก็
บ่เคยอ่ะ
บ่เคยกำเตือ
บ่เคยกำลังครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแล้วแล้วแล้วคุณไปคุณพ่อล่ะที่ที่นั่นก็บ่เคยเลี้ยงอีก
บ่เคยอ่ะบ่เคยเนี่ยแต่การเกษตรเนี่ยข้าวโพดเนี่ยเนี่ยฟังเนี่ยกับดอย
อ๋อ ครับ
ดอยพุ่นสิบห้าไร่
อ๋อ
แล้วเนี่ยนี่เนี่ย แล้วมาเดี๋ยวนี้ไถหยัดข้าวบ่มีงัวก็ตึงไถหยัดจะไหวมันปกปุ๋ยนะแป้ง
อ๋อครับครับ
ปุ๋ยแป้งแก
ปีนี้อ่าข้าวโพดเนี่ยกี่ไร่ครับปีนี้
ปีนี้บ่ได้ใส่เลย
หยุดเลย
เจ้า
เพราะว่าบ่บ่บ่ไหวละ
มีงัว มีงัวหยุดเลย
เออเอาเนี่ยนะเหียกี่ไร่ครับ
ยานาหันหกไหล
พอทำกินพอ
เจ้าพอละ
เอาไว้เอาไว้เอาเฟืองหืองัวเนาะ
อ่า
อืมนี่ นี่คือผลกระทบนะครับ จากเอ่อ ค่าสาธารณูปโภคแล้วก็ค่าเอ่อ ปุ๋ยค่ายาที่จะมาทำการเกษตรมันแพงนะครับชาวบ้านเขาก็ต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับ
อ่า
คุณแม่เคยทำไร่ข้าวโพดปีหนึ่งสิบห้าไร่ยี่สิบไร่ <laughs> ปีนี้ไม่ทำเลยนะครับ
ไม่ทำ
<laughs> ปีนี้ก็ เอ่อ ไม่ได้กินไม่ได้กินตังค่าปุ๋ยของคุณแม่แล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่คุณแม่นี่ได้ขายขี้งัวเนาะอืม
ขายเจ้าได้ขายแต่ช่วงนี้มันฝนตกมันเคาะบ่ได้เตียนะ
อ่า อ่าครับครับใจ ใจปุ๋ยขี้งัวเขาเนาะใส่น้าเนาะ
อืม
เอาไว้ปากตั้งน้าเนอะไม่เนอะตักไปใส่ปากตั้งน้าครับ เราต้องใจปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมีเนาะ อืม คือระยะระยะสั้นนี่มันอาจจะเห็นผลช้าแม่ปุ๋ย
อืม
อินทรีย์ปุ๋ย ปุ๋ยจากงัวจากควายเขานี่นะ
นะ
เออแต่ถ้าระยะยาวเนี่ยมันจะได้ผลครับถ้าเกินเราทำนาเกินเกินสี่ปีขึ้นไปนะครับ ปุ๋ยมันปุ๋ยขี้งัวขี้ควายมันจะตกค้างอยู่ในนา ครับดินดินนามันจะดีขึ้น หลายเท่าตัวเลยครับ อืม ตัวนี้ สวยครับตัวแดงตัวนี้นะครับ ตัวแดงตัวนี้น่าจะเป็นลูกป้อนั่นใช่ปะ
เจ้านี่ป่อมันนี่แม่นหมดตอนนี้
อ๋อมันออกลูกออกมาเป็นสีแดง
อ่ะ
เออน่าจะมีสายบีฟจริงๆครับ
ป่อดำ ป่อดำลูกแดงลูกขาวอย่างก็บ่ฮู้
อืม น่าจะมีสายบีฟจริงๆท่านผู้ชม เพราะเจ้าผมเคยพูดคุยกับเจ้าของเขานะครับว่าเออสายนี้เป็นสายอะไรผมบอกผมผมคุยกับเขาบอกว่าเป็นแบงกัสแต่เขาบอกว่าเป็นบีฟมีเลือดบีฟด้วยนะครับ
ตัวนี้ก็งามนะ
เนี่ย ลูกเขาออกมาเป็นสีแดง
ป่อดำลูกแดง
<laughs> เออ น่าจะใช่น่าจะใช่ครับน่าจะมีบีฟ ติดมานิดนึงนะครับน่าจะเป็นสามสายเลือดหรือเปล่าครับ <laughs> สุดยอดเลยครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับถ้าเป็นสามสายเลือดนะครับ สามสายเลือดนะครับมีแองกัสบาร์มันแล้วก็บีฟนะครับผสมกันนะครับสุดยอดนะครับวันนี้ อ๋อ สวยๆนะครับนี่นี่ก็ หุ่นห้างนี่เป็นบาร์มันหมดแล้วนะครับ สวยงามนะครับวัวของ คุณแม่เลี้ยงจ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเมียก็เลี้ยงไว้ก็มูลค่ามันก็ปีปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นนะตัวผู้ตอนนี้ราคามันอาจจะหย่อนลงนิดนึงครับ แต่คุณแม่ไม่มีปัญหาพึ่งได้นะครับ
เจ้า
เดี๋ยวปีหน้าเศรษฐกิจมันดีราคามันอาจจะพุ่งขึ้นกลับไปอีกนะครับ ก็ เห็นใจทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะท่านที่ทำมาค้าขายทุกสาขาอาชีพนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ปีนี้ <laughs> ปีนี้อะไรก็แพงนะครับ ยกเว้นราคาวัวราคาควาย ราคาข้าวนะครับ ราคาข้าวที่เกษตรกรขายนะครับ แต่ถ้าราคาข้าวออกจากทางโรงสีหรือว่าออกจากข้าวกระสอบข้าวถุงนี่ก็ราคาแพงเหมือนเดิมนะครับ
เออตะกี้ก็ได้เข้าห้าละตีมีควายนั่นล่ะ
ครับครับตะกี้แวะหาปอใหญ่
อ๋อหอยเบิ่มปอกแกเนาะปอกแกเลี้ยง
ครับ ปอใหญ่
เอา
แม่ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวได้มาพูดคุยนะครับเนาะดีใจครับ <laughs> เออนี่ประสบการณ์สองปีเนาะแต่ถือว่าเป็นการเลี้ยงงัวที่สุดยอดสองปีนี่เลี้ยงงัวแบบไล่ทุ่งแบบขอบชิดนะครับ เลี้ยงวัวแบบสบายๆนะครับ ไปเกี่ยวหญ้าให้บ้างนะครับ
ค่ะ
เป็นบางครั้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าในพื้นที่เนาะพื้นที่มันกว้างเนาะน่าจะอยู่ได้สบายๆครับ ก็เสริมด้วยฟางเนาะอาหารเม็ดยังก็บ่ได้ฮื้อแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้กิน
แกบยังดูครับ
แกบได้กินฮะ
อ๋อแกบเป็นบางครั้งเนาะ
เจ้า
สุดยอดสุดยอดครับ
ก็ไปทำนั่นเนาะตังมา
อ๋อเจ้าของวัวนะเจ้าของวัวเจ้าของวัวเขารักวัวครับเขาก็
ตัวนี้ดอก
มีโรงสีด้วยนะครับ เจ้าของวัวเขามีโรงสีเขาก็มีแกบเขาก็เอาเหลือมาให้วัวเขานะครับ เพราะว่าก็ยังเป็นของท่านอยู่ครับ ยกฝูงเนี่ยครับ ก็มีเป็นของคุณแม่อยู่แค่อ่าสองตัวเองนะครับนี่
สองตัว
ตัวนี้วัวแดงนะครับ วัวแดงตอนนี้ก็ราคาก็ไม่แตกต่างจากวัวขาวเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมแตกต่างกันไม่เยอะครับ ยุคสมัยมันเริ่มอีกหน่อยถ้าเปลี่ยนเป็นวัวแดงหมดก็กลายเป็นมีวัวแดงกันทั้งจังหวัดทั้งประเทศนะครับ มองหาวัวขาวไม่เจอ <laughs> ก็อีกหน่อยราคามันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชม อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาพูดคุยนะครับ เกษตรกรเลี้ยงวัวจ้างนะครับ ก็มีประสบการณ์เพิ่งเลี้ยงได้สองปีนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ